ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ สถานีวิทยุ ออนแอร์ออกอากาศทั่วโลกนะครับโดย สไตล์อ้ายจุกนะครับ วันนี้ดีเจมาเองร้องเองนะครับเล่นเองนะครับไม่มีดนตรีนะครับไม่มีดนตรีนะครับ มอบให้กับเพื่อนมิตรสหายทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับ เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจรดเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล เช้าจะรดเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ฝันไปลงมือทำกันไปนะครับการใช้ชีวิตของเรานะครับ สู้จนหยดสุดท้ายนะครับของ ลมหายใจนะครับ กนกพรกนกพรทักทายพี่จุกพี่จุกครับผมบ้านพยุงวงศ์สวัสดีอ้ายจุกสวัสดีกนกพรนะครับ ก็นำภาพ เขาเรียกอะไรนะบอนสีออมชมอะไรนะออมชมพูใช่ไหมเรียกถูกไหมเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็มาประกอบฉากในการ ร้องเพลงนะครับ <laughs> นะฮะ เอาอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกำลังหาเพลงอยู่นะครับสถานีออนไลน์ นะฮะทั่วโลกนะครับในขณะนี้นะครับกับทิจุก สไตล์อ้ายจุกนะครับเอาเพลงอะไรดีล่ะนะครับ ไปพิษรักพิษณุโลกแล้วกันนะฮะ มอบให้กับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านทุกที่นะครับที่รับฟังกันอยู่นะครับ ทางล่างด้านล่างก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไปนะครับ เจ้าบ้านกำลัง งมหาเนื้อเพลงอยู่นะครับ <coughs> พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวาเสียงขลุ่ยพลิ้วมา จากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบบาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลังลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกวาว ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมอง โอ้น้อง คิดถึงพี่บางหรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขานินทา หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราช ช่วยดลใจเป็นใหญ่สว่าง ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจคืนรอไปรักไม่คอยท่าอยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่าแก้วตาหลอกลวง พิษรักพิษณุโลกผ่านไปนะครับกับสไตล์อ้ายจุกนะฮะ กับ มิวสิกวิดีโอโดย บอนสีออมชมพู <laughs> นะครับ โอ้นะฮะ ยังไงล่ะเนี่ย ลองไปแค่2เพลงนะครับไปแล้วเสียงนะฮะ ครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาทักทายนะฮะเพิ่มเติมกำลังใจกันนะฮะ โอ้โห คัดจมูกไปเลยนะครับ เป็นว่านะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ใครจะขึ้นมาพูดคุย กันก็ยินดีนะครับ ไกลสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ